สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับแนนนะคะ นักกายภาพบำบัดประจำ The Spine Clinic กายภาพบำบัดระยองค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณพิมพิชานะคะ ซึ่งเป็นคนไข้นะคะของคลินิกที่มีภาวะของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทค่ะ เดี๋ยวให้คุณพิมพิชานะคะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเอ่อตอนมาก่อนมารักษาที่คลินิกเนี่ยค่ะมีอาการยังไงบ้างคะ
มีการปวดหลังค่ะ แล้วก็มีการเกร็ง
อืมเกร็ง
แล้วก็เดินไม่ได้
ตัวแข็ง
ใช่ตัวแข็ง ตัวเบี้ยวออกเดินลงมา
ปวดแค่หลังหรือว่ามี
มีลร้าวลงขาค่ะ
มีร้าวลงขาด้วยเนาะแล้วก็เดินลำบากเนาะ
ใช่ ใช่ ลุกนั่งลำบาก
อืมแล้วนอนเวลานอนหลับนอนหลับไหมปวดจนถึงขั้น
ก็ หลับค่ะ แต่ว่าเวลาลุกอะไรเงี้ยเราจะลำบากนิดนึง
ก็คือเดินก็ลำบากลุกนั่งก็ลำบากเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ทีนี้หลักการรักษาของโรคหมอนรองกระดูกสันหลังนะคะ ก็คือเราจะต้องดันหมอนรองกระดูกสันหลังนะคะ ก็คือให้กลับเข้าที่ก่อนเนาะเมื่อเราดันหมอนรองกระดูกสันหลังเนี่ยกลับเข้าที่แล้ว อาการปวดเริ่มลดลงทุเลาลงนะคะ เราก็จะมาเป็นการเพิ่มความแข็งแรงนะคะของตัวกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวหมอนรองกระดูกตัวนี้นะคะ ปริ้นออกมาอีกนะคะ แล้วตอนนี้หลังรักษากลับไปอะค่ะ อาการเป็นยังไงบ้างคะ
อาการดีขึ้นค่ะ ตัวไม่เบี้ยวไม่ไม่ไม่เหมือนเดิม
อืมแล้วก็เดิน
ใช่ เดินสะดวกขึ้นใช่ใช่
เดินได้ดีขึ้นเนาะแล้วก็ ก็ยังทำงานใช่ไหมคะอืมก็ยังสามารถทำงานได้เนาะอืม
ได้ใช่ค่ะทำงาน ใช่ ค่ะ ไม่ต้องทานยาเหมือนตอนแรกเลย
อ๋อเออใช่เนาะแล้วก็ไม่ต้องทานยาใช่ไหมคะเพราะว่าตอนแรกก็คือปวดมากยังต้องกินยาอยู่เนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ต้องกินยาแก้ปวดอะไรล่ะจะช่วยในการรักษา
อืมแล้วคุณพิมพิชาทราบข่าวคลินิกหรือว่ารู้จักคลินิกได้ยังไงคะ
พี่เขาแนะนำมา
อ๋อก็คือมีคนแนะนำมาให้มารักษาที่นี่อืม
ใช่ ใช่ค่ะ มีคนแนะนำมามารักษา
อืม อ๋อค่ะก็ถ้าหากคนไข้นะคะมีปัญหาที่จะปรึกษานะคะเกี่ยวกับอาการปวดนะคะหรือว่าโรคหมอนรองกระดูกสันหลังนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะที่ The Spine Clinic กายภาพบำบัดระยองค่ะ ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่พิมพิชามากนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณจาก The Spine Clinic กายภาพบำบัดระยองค่ะสวัสดีค่ะ